ครับผม โอเค กระโล่งเก่าครับผม สวัสดีครับผม วันนี้จะมาทำ ที่ดักกว่างนะครับ จากวัสดุธรรมชาติ โดยใช้กะลาหรือกะโล่ง ของคนล้านนาเขานะครับ ที่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ไม้ฮวก เอาไม่ต้องใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าเอากระโล่งใส่ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันครับผม นี่เรียบร้อย ก็ได้ลักษณะนี้นะครับ ก็มีแง่เหลือแง่มาหนึ่งอันนะเหลือหนึ่งแง่ไฟดาวหอย มันจะตายจนหมดนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่แล้วก็เอากระโล่งมาเลยครับ แล้วต่อเขาตันนะครับแร่หนึ่งจะมีฮูแร่หนึ่งจะมามีฮูเขาเลือกที่มีฮูแมน มันต้องเป็นการเจาะ แล้วก็ตู้เข้าไปครับ นี่ก็ได้แล้วครับผม ก็เลยโกนจอเนี่ยผมกำเพื่อความแน่นนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับผมได้4อันครับ
อ้อยแล้วก็
เดี๋ยวใส่เศษอ้อยเข้าไปนะครับ ถ้าใส่เศษอ้อยที่กว่างเคยกินมาแล้วซ้ำดีครับมันจะมีกลิ่นกว่างเข้ามาตัว
แล้วก็กล้วยที่มันปิดกลางกินแล้ว เตี้ย
แล้วก็กว่างเหรอ
แล้วก็ใส่กวางค่ะใส่อ้อยสดตัวนี้หนึ่งอัน
ครับผม อันนี้กว่างตั้งครับ ถ้าเป็นแม่อูดจะดีนะครับแต่แม่อูดหายากช่วงนี้ครับ แล้วเอากวางกีมาก่อนโอ้ขอหักอ่ะ
เป็นกรรมพันธุ์
ครับ มาที่ขาวมันนะครับผม มัดบนนิดหน่อยไง โอ้มัดอันนี้นี่นะแกอีกแก ปล่อยไหนละแกสามจื้อก่อน
การกำไหล เนี่ย
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดักกันเลยครับผม เห็นไรใส่ทุกอันเลย
ระวังของทำกล้วย
อ้าวท่านบอล พร้อมยังครับผม
ผมแล้ว
มีกี่กรครับวันนี้
สี่
สี่กรนะครับ
สี่กร
วันนี้จะไปตั้งกว่างกันครับผม ยิ้มหน่อย <laughs> นี่จะมาดักกว่างกันครับ เดี๋ยวเอาสูงๆหน่อยบอล ดักกว่างต้องสูงๆหน่อยนะครับผม
กระโดดได้อยู่
เออ
เสียสูงได้อากาศอ่ะ
เอ๊ะตามมาแก
ตามไปกัน
นี่ตัวช่วยนะครับผมถ้ามันสูงแล้วเดี๋ยวเราซุกไม้แซวนะครับ ไปหน่อยไปเลยน่ะ
ไม่ถึงเชื่อหรอกเฮ้ย
เออต้นนี่นะ
เออพี่ฟังชอบเกาะ
นี่เลยบอ
เนี่ยเลย
เดี๋ยวได้หรอ
ได้ นี่
โอ้โห หนึ่งอันครับผม ไปดักต่อ
มีอะไรต้นในฟังชอบเกาะ มันชอบขอฟังก่อน มันตั้งนี่หนึ่งอันนะ
ฮะ
ตอนนี้
ตามมาแกบอ
ตามไปขอตึง
ไปต้นสามแสนมาปะ
พอดีนะกวางเกาะกันนะ ก็ เอาซุกไปหูหัวครับเอาไปต้องเอาแน่นครับเอาแบบหลวมๆครับมันจะได้ออกง่ายครับ
มาตัวช่วย <laughs> เออนี่ตัวนี่
ฮะ
ต้นตีหนองนี่
อะไร โอ้โหได้น่ากินเลย
ถึงหรือเปล่า
น่าจะไม่ถึง
มาพี่มา ให้พี่จัดการเถอะ สองเรียบร้อยครับ ซอกกิ่งแข็งๆครับบอส เดี๋ยวมันหักมาเมื่อคืน เอาแข็งแข็งแข็งกิ่งแข็งแข็ง
แล้ว
ก้อนสามเรียบร้อยครับผม
มาแน่
ฮะ เอาชัวร์ๆนะ <laughs> หักมาเมื่อคืนนะ กิ่งแห้งนะบอส ลงมา เรียบร้อยครับผม โอ้โห <laughs> ก้อนที่ได้ละ
ก็ได้สามแล้ว
โอเคไปเดี๋ยวเอาก้อนที่สี่ต่อ อ้าวก้อนสุดท้ายครับผมอันสุดท้าย นี่ต้นใหญ่ๆเนี่ยบอส เนี่ย
เรามาดูต้นนี้ก่อนว่าอยู่ดีกว่า
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวก็ดู
นี่นะครับ นี่เลย
เติง
ตรงกะ
โอ้โห
นี่ เดี๋ยวมันมาเข้ากับสาม
ได้อะอยู่ แล้วก่อน
ได้ละ
ได้เหรอ
มีสามกิ่งเลย ลมเหมือนไม่แห้งโก่งวะ
มากวนโอเค
โอเค
ครับเดี๋ยวไปดูกวางแถวต้นไม้นะครับผม ท่านบอลว่าน่าจะเกาะครับเพราะว่าต้นนี้ กวางชอบเกาะ
เฮ้ยนะพี่ต้น
ฮะ <laughs> พี่ต้นกะอันเดียวกันนะแกต้นนี้กับแม่น อู้ยาบอลต้นเดียวกันเนี่ย เอา เดี๋ยวท่านบอลจะทำการเขย่านะครับ <laughs>
ก็กี่กันอ่ะ
ไหน
ไปนะ
เออบ้ากว้างป่ะ
แม่นละ
ไม่หรอ
เอ้ยมาแน่นะอาจจะจ่ายแล้วนะคนกี้อ่ะ
โอ้เจอแล้วคุณผู้ชมกวางกี้ แต่กล้องไม่ชาติเหรอ ขยาวขยาว
วันพุธ6 โมงเช้าเฮามาใจกว่างกัน
โอเคครับผมไป
โอเค
กินข้าวก่อน
ไป
ครับผม6 โมงเช้าครับเดี๋ยวไปใจกวางกันครับผม โอ้โหพระเอกบอลแต่งตัวซะหล่อเลยนะครับผม เลย เดี๋ยวไปดูกรแรกครับผม
โอ้
เอา ตรงแปะไม้แซวซุกเข้าที่ก้นไม้นะครับ ที่ก้นกรแกว่งนะครับผม ต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะครับ บอลเปิดดู จะได้ก็ครับผม ได้ปะ
จักตัว ก้อนแรกมาได้
ก้อนแรก หมดซีดครับผมก้อนแรกยังไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูก้อนสองครับ เอาครับผมก้อนสองครับ มาลุ้นกันต่อครับผม เดี๋ยวนะฮะ
ได้ครับได้กวางไม่อูดครับ
ไหน
นี่กวางไม่อูดครับ
อ้าวก้อนสองได้ก็ครับ
ได้ครับ ได้ไม่อูดครับ
ไหน
นะครับอยู่ปืนของกูครับ
โอ้ได้เตะเว้ย ฮือหนึ่งไงอ๋อยัง
ยัง ได้นะครับไม่อูดครับ
โอ้โหนี่ครับผมคุณผู้ชม ได้กวางตัวเมียหนึ่งตัว
จะบิน
ห้องกวางแม่อูดครับ เดี๋ยวมันกลับมาโชว์
ออกใหม่ๆนี่ครับ
โอ้โหนี่ออกใหม่ๆแล้วครับผมมีหอยขี้ดินอยู่ครับ
นี่
โอ้โห ท่านบอลเก็บก่อน
ก่อนที่สามครับ มาดูครับว่าจะได้อยู่ครับ
โอ้หลังจากกรที่สองได้กวางตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกรที่สามกันครับผม กวางสองเตอ วางก่อน สองบ่สองสองบ่สอง
ไม่ได้สักตัว ไม่ได้ก่อนนี้
ก็ อันที่สามไม่ได้ครับผม ไปอันที่สี่ต่อครับที่สี่นี่น่าจะได้อยู่แก่ ตั้งซะสูงเลย ได้ก่อนครับผม
ได้ก็นี่ก็ได้
ฮะ
ได้
ไอ้ยังกวางเหรอ
สังกี้ เนี่ย
ไอ้ละกีเลย
เกิดตัวนี้มีเนี่ย กี้ได้ของกี้
ไหนดู โอ้กวางแซมใช่ครับบอล
น่าจะ
โอ้คุณผู้ชมคนที่สี่ โอ้โห
ได้แล้ว
เอ๊ะดูนะ โอ้ตัวมาขั้นน้อยไปเลย
เป็นกองกี้เหรอกองกี้แซม
นี่ครับผมตัวก้อนที่สี่ครับได้กวางแซมครับผม
โอเค
โอเคไปโชว์กวางหน่อยคุณบอล วันนี้ได้ กวางแม่อูดหนึ่งตัวครับผม
แล้วก็กวางแจมหนึ่งตัว
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ไป ครับผมนี่คือบรรดากวางที่อันแหลนตั้งได้นะครับ บอลตัวเทพไปไหนฮะ
เทพอยู่ในออม
มาดูมาโชว์แฟนคลับนะ นี่ครับผมนำเสนอครับ
เทพขอยาว
มีตัวเทพ พอดีได้แม่อูดมาตะกี้ครับเอาแม่หื่นก่อน โอ้โหตัวเทพนี่โคตรงามแล้วครับผมแก้มแหนา ฮึขนาดครับ ครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ